เอาไปดิอาจารย์เท่าสีเงาเงาเจ้าเจ้าหาหมองลงไว้ครับศิลปินเมื่อนี้มามากหนาหลายตาเปลี่ยนกันเกินเปลี่ยนกันลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละเอกลักษณ์ของคนอีสานเพิ่นว่ามีบุญจะต้องมีหมอลำเป็นกิจวัตรประจำของคนอีสานว่าซานเพิ่นว่า หมอแค้นคอยไปใส่เบิด เมื่อยบ่ เอาฮะนี่ผมมาล้ำนอนละไม่ละมือนี่มามือนี่มามือนี่กับขอฝากความบังขอแรงเชียร์กับคนฟังคนฟังคนฟังจังสีดังไปได้หาบอนใดผิดพลาดพังพลาดปกติชมเพื่อก่อขอให้ถือละว่าเป็นลูกหลานละของพวกพี่น้องกันบกป้องซอยเตือนส่วนหมอลำกับบ่ฮูละเอียดเพียนว่าท่านมักแนวใดเพราะหลายคนก็หลายจิตหลายใจหลายใจก็มากไปหมดกรรมในหลักธรรมมายังแปรใบละใครมาบอกว่าปัจเจกาจิตตาทุกขสาปะสันตาคือต่างคนละต่างจิตใจต่างคนต่างคิดได้ไปพอผู้ลาละเพราะฉะนั้นในท่านนึกตึกตองเพราะฉะนั้นในท่านนึกตึกตองมีสองคนหมอลำกับผู้ฟังเป็นรอยสิเฮหมอลำข่อยลำเบิดกับบ่แมนผู้จิตใจกับหมอลำหมอแค้นถึงดนตรีเด้อละแมนผู้เล่นผู้เล่นกับเทิงหาในดื้อหลังเธอเกิดแสดงบ่เหมาะสมหลังเธอเกิดแสดงบ่เหมาะสมให้ตีชมกลับมาเพื่อได้ปรับปรุงเพิ่มให้ช่วยเสริมสร้างสังกาที่ชมเพื่อก่อป้อนได้ดีละให้พวกคุณแม่คุณพ่อญาติพี่น้องพี่น้องย่อยองสื่นสม บางก็อยากเป็นพรหมบางอารมณ์แล้วก็อยากเป็นมารในโลกสงสารไม่มี